大家好我是มาร์คเฉินรุ่ยชูนะครับสวัสดีครับผมมาร์คศิวัชนะครับในวันนี้นะครับผมมาร์คได้คำถามนะครับผมมาจากแฟนคลับนะครับแฟนๆในเวยโปนะครับผมก็วันนี้มาร์คจะมาตอบคำถามกันนะครับ คำถามแรกนะครับผมคุณจำรหัสผ่านเวยโปได้หรือไม่มีแฟนๆอยากคุยกับมาร์คทางเวยโปนะครับโอ้โห <laughs> คำถามแรกมานี่ก็ถือว่ายากนะครับผมด้วยความที่ผมเนี่ยจำรหัสผ่านของเวยโปไม่ได้นะครับผมก็ คือผมพยายามกู้อยู่หลายครั้งแล้วฮะแต่ด้วยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพราะอะไรว่าจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์หรือจะผูกกับใดๆนะครับผมซึ่งผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะฮะก็เลยอาจจะทำให้กู้คืนกลับมาไม่ได้นะครับผมแต่ว่าบอกกันเลยว่ามาร์คอาจจะได้สร้าง account ใหม่เร็วๆนี้นะครับผมเราจะได้คุยกันทางในเวยโปเร็วๆนี้นะครับ พอคุยกับทุกคนอยู่นะครับ คำถามที่2นะครับผมมีบทบาทไหนที่อยากลองเล่นเป็นพิเศษไหมนะฮะบทบาทไหน ก็คงอยากเล่นเป็น คนแบบมาดนิ่งๆหน่อย คือด้วยความที่เราเล่นเป็นคนที่แบบเล่ห์เหลี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมมันอยากเป็นคนที่แบบลองนิ่งๆดูบ้างใช้แค่แบบสายตาเฉยๆนี่อยากลองดูเหมือนกันครับผมว่าเราจะแบบทำมาได้ดีขนาดไหนครับผมคราวนี้คำถามที่3นะครับผมจะมีเพลงให้แฟนๆฟังเมื่อไหร่ มีแผนในช่วงครึ่งปีหลังหรือไม่นะครับก็ สำหรับเพลงนะครับผมตอนนี้ก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น master ออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะได้ปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยก็รอติดตามกันนะครับผมจะโปรโมทออกมาเรื่อยๆแล้วกันว่าแบบจะให้ติดตามได้เมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็มีแผนใน ช่วงครึ่งปีหลังหรือไม่ก็ช่วงนี้ก็มีแผนนะครับผมแต่ว่าเป็นแผนเกี่ยวกับการถ่ายซีรีส์เนาะก็จะทำเป็นแบบเป็นแผนที่แบบเป็น private หน่อยเป็นงาน private หน่อยก็อาจจะมีผลงานหรือว่าใดๆก็อาจจะได้เห็นในช่วงปีหน้าแทนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะ สำหรับลองของซีรีส์กำลัง on air อยู่นะครับผมห้ามพลาดนะครับ
I was something to say this.
คำถามที่4นะครับผมแบรนด์เบลอนะฮะ จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับผมจะเปิดตัวคอลเลคชันใหม่เมื่อไหร่ คุณจะพิจารณาเปิดลิงก์ในเถาเป่าสำหรับ BLVR ได้หรือไม่ ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าคอลเลคชันที่3นะครับผมกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะครับผมก็ไม่แน่อาจจะเป็นปลายปีนี้หรืออาจจะต้นปีหน้านะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับก็พยายามทำมาให้เร็วที่สุดนะครับผมแต่ว่าคุณจะพิจารณาเปิดลิงก์ในเถาเป่าเนี่ยก็จริงๆแล้วก็อยากเอาไปลงเถาเป่าเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมหรือว่าสามารถขายในเถาเป่าได้แล้วเนี่ยก็เจอกันแน่นอนครับ ก็หวังว่าถ้าผมลงเถาเป่าแล้วทุกคนจะสั่งให้มันโซเอาไวๆนะครับ คำถามที่5นะครับผมอยากให้เล่าประสบการณ์ความประทับใจที่มีต่อพี่กันนภัทรหน่อยโอ้โห ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย มีเรื่องให้เล่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ผมยกมาสักหนึ่งเรื่องแล้วกันสำหรับของพี่กันนภัทรนะครับผมด้วยความที่พี่กันเนี่ยแกเป็นคนที่แบบเฮฮาบอกเลยว่าในกองถ่ายเนี่ยพี่กันถือว่าเป็นสีสันมากๆในกองถ่ายนะครับผมก็อยากจะแบบ เล่าความประทับใจเนาะคือมันจะมีแบบ หลายๆซีนที่แบบเราได้มีโอกาสถ่ายกับพี่กันด้วยกันนะครับผมก็เป็นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบผมต้องทำแบบอารมณ์แบบเศร้า อารมณ์แบบ ซีเรียสอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่กันแกก็จะแบบมาแบบคอยบีฟช่วยให้รวมถึงแบบคอยเล่นมุกแป๊กให้ผมฟังตลอดซึ่งผมก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละสิ่งที่ผมประทับใจกับพี่กันมากๆด้วยความที่พี่แกเป็นคนที่แบบตลกซึ่งผมก็ชอบคนตลกอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhero.
คำถามที่6นะครับผมมี plan เดินทางมาประเทศจีนหรือไม่ จะมีโอกาสเห็นมาร์คไปร่วมวาไรตี้หรือถ่ายทำ MV หรือไม่โอ้โหบอกเลยว่า ช่วงนี้เนาะที่เป็นช่วงที่แบบโควิด-19 อยู่ในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้แบบเราเดินทางไปไหนมาไหนยากเนาะซึ่งสมมุติถ้าผมได้มีโอกาสในอนาคตนะครับผมว่าได้มีโอกาสไปร่วมวาไรตี้หรือถ่ายทำ MV หรือว่าถ่ายซีรีส์ในประเทศจีนนะครับผมซึ่งผมอาจจะมีอยู่แล้วแต่ผมอาจจะยังไม่บอกหรือเปล่า <laughs> ก็อยากให้รอติดตามกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้ไปโผล่กันในที่ประเทศจีนนะครับ รอติดตามครับ
I want something to
คำถามที่7นะครับผมครั้งต่อไปมาคิดว่าจะทำผมสีอะไรนะฮะโอ้โห ซึ่งครั้งนี้คือผมทำเป็นสีแดงนะฮะทำเป็นสีแดงถั่วแดงแต่ว่า ทำมาสักพักนึงแล้วสีผมก็อาจจะหลุดไปแล้วน้องก็อาจจะเห็นเป็นสีทองสีน้ำตาลแทนนะครับแต่ว่าครั้งหน้าถ้าได้มีโอกาสทำสีผมแล้วฮะผมก็อยากลองทำเป็นสีเขียวๆดูบ้าง อยากลองดูเหมือนกันว่า จะเข้ากับใบหน้าของผมหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่เข้าเลยนะครับผมก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะเป็นสีอะไรนะครับข้อที่8นะครับผมช่วงการแพร่ระบาด ของโควิด -19 เนาะมาร์คทำกิจกรรมอะไรอยู่ตอนอยู่ที่บ้านและมาร์คนอนดึกทุกวันไหมโอ้โห ผมบอกเลยว่าช่วงโควิด -19 เนี่ยก็คือกิจกรรมผมก็จะวนลูปมีแค่ไม่กี่อย่างนะฮะด้วยความที่เราออกไปข้างนอกไม่ได้เนาะก็จะมีแค่ ดูหนังฟังเพลงเล่นกีตาร์เล่นเกมออกกำลังกายฟิตเนส มีแค่ประมาณนี้จริงๆครับรวมถึง ไถโซเชียลดูแบบ activity ของแฟนคลับด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยคิดถึงเราหรือเปล่านะหรือแอบไปติดตามคนอื่นอยู่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็นอนดึกทุกวันไหมบอกเลยว่าผมไม่ได้นอนดึกครับผมนอนเช้า <laughs> คือผมแทบจะไม่ได้นอนเลยทีเดียวนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสพักผ่อนก็พักผ่อนครับแต่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยผมอยากกลับมานอนเร็วมากเลยครับเพราะว่าทำงาน บ่อยมากก็แทบจะไม่ได้มีโอกาสได้พักผ่อนแล้วก็อยากจะเอาช่วงเวลาที่ผมได้ช่วงนั้นเนี่ยกลับมานอนช่วงนี้ด้วยเหมือนกัน
I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this.
ครับผมคำถามที่9นะฮะนอกจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามกันอีกบ้าง และจะมีผลงานร่วมกับกันนภัทรอีกไหมว้าวนอกจากนี้นะครับผมนอกจากนี้คือนอกจากเราของซีรีส์นอกจากเบอร์รักซีซั่น2นะครับก็มีผลงานติดตามอีกกันอีกบ้างนะครับผมบอกเลยว่ามีเยอะมาก บอกเลยว่า ถ้าหลังโควิดหรือว่าหลังปีนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกเยอะมากผมบอกเลยว่าเยอะมากจริงๆนะครับมีทั้งผลงานเพลงทั้งผลงานซีรีส์นะครับผมแล้วก็ทั้งผลงานใดๆต่างๆนะครับที่ยังพูดไม่ได้ นะบอกเลยว่ามีให้ติดตามอีกเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีผลงานร่วมกับพี่กันนภัทรอีกไหมเนี่ยบอกเลยว่าต้องติดตามนะฮะ อดใจรอกันหน่อยนะครับ เร็วๆนี้ครับผม ดูแบบเป็นคนแบบคนร้ายๆเนาะมีแต่แบบไม่ยอมพูด สำหรับข้อสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากอะไรถึงหัวใจศิวัตรหน่อยค่ะก็คืออยากฝากอะไรถึงแฟนๆเนาะก็อยากจะฝากอะไรก็อยากจะฝากให้ติดตามผลงานนะครับผมบอกเลยว่ามีเยอะมากๆแน่นอนเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งละของซีรีส์ทั้งเบอร์รักซีซั่น2นะครับผมแล้วก็อีกทั้งหลายๆโปรเจกต์ที่ยังพูดไม่ได้นะครับผมอยากให้แฟนๆเนี่ยคอยติดตามให้กำลังใจมาร์คเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับทุกๆแฟนๆเลยทุกๆประเทศเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การตอบรับมาร์คดีมากๆนะครับจนถึงทุกวันนี้เลยยังไงก็ให้ฝากแฟนๆนะครับติดตามผลงานตลอดไปนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยนะครับมาร์คก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆทุกๆคนเหมือนกันนะครับผมยังไงก็มาร์คก็คิดถึงทุกคนนะครับไว้มีโอกาสก็มาเจอกันนะครับ谢谢你们นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ